ครับสวัสดีครับผมภาคจริยานุกุลพันธ์นะครับเป็นตัวแทนของหน่วยงาน VCare นะครับเพื่อจะมารีวิวอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้อสังหาริมทรัพย์ที่เราจะมารีวิวกันมีทั้งหมด2ผืนนะครับผืนแรกเนี่ยเป็น บ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับอยู่ในหมู่บ้านนวลลดา1นะครับถนนนวลจันทร์เขตนวลจันทร์กรุงเทพมหานครนะครับเราก็ต้องมารีวิวไฮไลท์ของทำเล บริเวณถนนนวลจันทร์ดูว่าบริเวณนั้นน่ะมีไฮไลท์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ไฮไลท์ที่1นะครับบริเวณ นั้นเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีศูนย์การค้ามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับก็มีระยะห่างจากถนนนวลจันทร์เนี่ยประมาณสัก 5.9 กิโลเมตรนะครับที่2ก็จะเป็นฟู้ดแลนด์นะครับก็จะเป็น แหล่งช้อปปิ้งแหล่งซื้อหา พวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับก็ห่างประมาณสัก 13.6 กิโลเมตรนะครับต่อไปก็จะเป็นเทสโก้โลตัสนะครับก็จะห่างประมาณสัก2กิโลเมตร ทีนี้เรามาดูว่า จะมี ห้างสรรพสินค้าอะไรบ้างก็จะมีเซ็นทรัลรามอินทรานะครับก็ห่างประมาณสัก 12.9 กิโลเมตรนะครับ สุดท้ายเลยก็จะมีแม็กแวลูนะครับซึ่งห่างจากประมาณสัก 3.4 กิโลเมตรจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้จะประกอบ มีภาพแวดล้อมที่ เหมาะแก่การเป็นที่พักอาศัยมากจับจ่ายใช้สอยเนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับต่อไปเป็นไฮไลท์ที่2ก็จะเป็นสถานศึกษาแล้วก็โรงพยาบาลนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเหมาะแก่เป็นที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะครับโรงเรียนก็จะมีโรงเรียนนวมินทราชูทิศนะครับห่างประมาณสัก 3.6 กิโลเมตรนะครับ ต่อมาก็เป็นโรงเรียนนานาชาติเลิศล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านรู้จักอยู่แล้วก็ห่างประมาณ650กิโลเมตรถือว่า650 เมตรถือว่าใกล้มากนะครับสุดท้ายก็จะเป็นโรงเรียนบดินทร์เดชาก็ห่างประมาณสัก10กิโลเมตรจะเห็นได้ว่าสถานศึกษาก็อยู่ใกล้นะครับทีนี้มาดูโรงพยาบาลบ้างก็จะมีโรงพยาบาลนพรัตน์นะครับห่าง6กิโลเมตรแล้วก็โรงพยาบาลเปาโลนวมินทร์ก็จะห่างเพียง 7.2 กิโลเมตรจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาแล้วก็สถานรักษาพยาบาลเนี่ยก็ใกล้มากนั้นแสดงว่าไม่ว่าจะเห็นได้ว่าทั้งไฮไลท์อันที่1ก็คือแหล่งช้อปปิ้งไฮไลท์ที่2ก็จะเป็นสถานศึกษาและ โรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ใกล้มากเหมาะมากนะครับอันที่3นะครับก็จะมาเป็นไฮไลท์อันที่3ก็จะคือบริเวณนี้เป็นชุมชนแห่งการอยู่อาศัยจริงๆเพราะว่ามีโครงการเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงการในผมจะยกตัวอย่างโครงการในแบรนด์ดังๆแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแสนสิริเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ SC Asset เองนะครับแสนสิริก็จะมี นราสิริไฮเวย์นะครับถ้าเป็นของ SC Asset ก็จะเป็นบางกอก บูรวาดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ดังๆซึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่า จะทำเลนี้จะกลายเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่ มีระดับนะครับเหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยจริงๆนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็จะมีไฮไลท์สุดท้ายก็จะมีเป็นพวกสนามกอล์ฟนะครับที่เป็น แหล่งออกกำลังกายของคนมีระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟปัญญาอินทานะครับสนามกอล์ฟคอร์สนะครับแล้วก็สนามกอล์ฟคลับนะครับซึ่งทั้ง3สนามกอล์ฟเนี่ยก็อยู่ใกล้บริเวณนี้ทั้งสิ้นนะครับไฮไลท์ก็จะสรุปได้ว่าไฮไลท์ทั้ง4ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้างสรรพสินค้านะครับโรงเรียนนะครับโรงพยาบาลนะครับหมู่บ้านจัดสรรดังๆรวมถึงสนามกอล์ฟเนี่ย ทำให้ บริเวณถนนนวลจันทร์นะครับ เป็นแหล่งชุมชนที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับทีนี้เรามาดูว่าอสังหาของเราเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับอสังหาของเราเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นครับขนาดเนี่ย72ตารางวานะครับ พอเราประเมินออกมาแล้วเนี่ย ราคาต่อตารางวาเนี่ยจะอยู่ที่ 83,333 บาทนะครับต่อตารางวาทำให้ราคาสำรวจเบื้องต้นเนี่ยของอสังหาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่6ล้านบาทนะครับ ที่เรามาดูว่า ลูกค้าเนี่ยมาขอสินเชื่อกับทาง VCare เท่าไหร่ ยอดขอสินเชื่อนะครับเพียง2.5 ล้านบาทนั้นต่ำกว่า 50% อีกเพราะว่า 50% เนี่ยคือ3ล้านแสดงว่า น่าลงทุนอย่างยิ่งนะครับน่าลงทุนอย่างยิ่งเพราะว่าราคาประเมินเนี่ย6ล้านขอสินเชื่อเพียง2.5 ล้านน่าลงทุนอย่างยิ่งทีนี้เรามาดูการเดินทางแล้วกันการเดินทางนะครับจากที่พักอาศัยเราสามารถเดินทางไปที่ไหนได้บ้างนะครับตรงไหนเดินทางไปสะดวกตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าเดินทางนะครับได้2เส้นทางเส้นทางแรกเนี่ยฮะเราออกถนนคลองลำเจียกนะครับได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเราเดินทางออกถนนนวลจันทร์นะครับเราสามารถทะลุออกถนนรัชดาได้นะครับทะลุออกถนนรามอินทราได้และก็รวมถึงทะลุออกถนน ประเสริฐมนูกิจได้นะครับออกทางเลียบด่วนได้เมื่อออกเลียบด่วนแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะไปทางด่วนได้ครับไปทางด่วน ฉลองรัชได้แล้วก็เส้นวงแหวนรอบนอกได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเส้นรัชดาเองรามอินทราเองประเสริฐมนูกิจเองนะครับเป็นเส้นทางหลักๆในการเดินทางสามารถขึ้นทางด่วนสามารถเดินทางไปไม่ว่าจะไปทางพัทยาเองหรือเข้าตัวเมืองเข้ามาในโซนชั้นในของกรุงเทพเองหรือว่าจะออกเส้นไหนเพราะว่าทางด่วนเนี่ยสามารถเชื่อมไปได้หลายเส้นทางนะครับเห็นได้ว่าการเดินทางก็สะดวกนะครับทีนี้เรามาดู knowledge ของ ตัวอสังหาตัวนี้ว่าอะไรเป็นเก็บความรู้นะครับที่ได้จากการประเมินอสังหาตัวนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านอสังหาตัวนี้ที่ นวลจันทร์ระดาหนึ่งเนี่ย บ้านหลังนี้เป็นบ้านหัวมุมนะครับบ้านหัวมุมเนี่ยจะทำให้เรามีพื้นที่2ด้านนะครับเป็น2ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างนะครับทำให้มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เองเจ้าของมีการรีโนเวทประตูรั้วหรือว่ารั้วใหม่เนี่ยทำให้ดูภายนอกเนี่ยน่าสนใจนะครับดูดีเลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับหากเราเนี่ย ลงทุนไปแล้วแล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับอยู่ประจำแล้วเนี่ย หากเราอยากจะรู้ว่าติดมือขึ้นมาหรือว่ามันหลุดมือขึ้นมาที่เราเนี่ยเราลองมาเปรียบเทียบกับค่าเช่าซึ่งค่าเช่าเนี่ยก็ต้องจ่ายเป็นรายเดือนเหมือนอัตราดอกเบี้ยเช่นกันถ้าค่าเช่าเนี่ยบริเวณนั้นที่สำรวจมาเนี่ยค่าเช่าอยู่ประมาณ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทนั้นแสดงว่าค่าเช่าก็ใกล้เคียงกับอัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับนั้นแสดงว่าหากอสังหาตัวนี้เนี่ยหลุดมือขึ้นมาเนี่ยเราสามารถปล่อยเช่าแล้วก็มีค่าเช่าซึ่งเหมาะสมกับอัตราดอกเบี้ยที่เราได้รับอยู่จากอสังหาริมทรัพย์ผืนนี้ ผมเลยสรุปได้ว่าอสังหาริมทรัพย์ตัวนี้นะครับตรงหมู่บ้านนวลจันทร์1เนี่ยฮะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นเนี่ยน่าลงทุนอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ location นะครับการเดินทางสะดวกนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาโรงพยาบาลนะครับศูนย์สรรพสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงสนามกอล์ฟเนี่ย เหมาะมากครับที่จะการเป็นที่พักอาศัยและการลงทุนอย่างยิ่งนะครับผมขอจบตัวอสังหาริมทรัพย์ มาหมู่บ้านนวลลดา1เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ